ถั่วงอกเป็นหนึ่งในพืชผักที่มีการบริโภคและซื้อขายกันตลอดทั้งปีค่ะ วันนี้เราก็เลยจะไปตามหานักเพาะถั่วงอกมืออาชีพ เพื่อขอเคล็ดลับในการเพาะถั่วงอกให้น่ากิน และขายได้ราคาดีกันค่ะ ป้าสมบูรณ์ขออินกลาง คือนักเพาะถั่วงอกที่เราตามหา
ค่ะไอ้เริ่มต้นถ้าอยากเพาะถั่วงอกมันต้องมีอะไรบ้างคะ
เริ่มต้นก็มีถั่ว
ถั่วเขียว
นะคะ ค่ะถั่วเขียวคัดได้เม็ดสวยๆแล้วเราก็มาแช่น้ำอุ่นสัก8
ค่ะ
ชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็มาลงถังเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ทำอย่างเงี้ย
ถังที่ใช้เพาะถั่วงอกควรใช้สีดำ เพราะแสงแดดจะผ่านเข้าไปไม่ได้ ซึ่งทำให้ถั่วงอกมีสีขาวน่ากินค่ะ จากนั้นเจาะรูที่ก้นถัง วางท่อ PVC ลงไป เพื่อช่วยระบายอากาศ
วางท่อนะคะแล้วก็วางกระสอบเนี่ยค่ะเอากระสอบลงไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีตะข่าย อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อจะรองรับต้นถั่วถ้าใช้แต่กระสอบเนี่ย ต้นถั่วมันก็จะแทงทะลุไปอยู่บนนี้ครึ่งนึงอยู่บนนี้ตรงนี้ครึ่งนึงอะไรค่ะ พอโรยลงไปแล้วก็เกลี่ยให้มัน
ต้องให้มันแบบแน่นแค่ไหนหรือห่างกันแค่ไหนยังไงอะคะคุณป้า
ให้เรียงเม็ดเลยค่ะเรียงเม็ดเท่านี้ค่ะไม่มีอะไรยุ่งยากเลย เนี่ย ลงทุนนิดเดียว แล้วกำไรเยอะแยะ <laughs> ใครอยากเอาไปทำ ปนนี้ได้เลยนะคะเนี่ย <laughs>
การเพาะถั่วงอกสูตรป้าสมบูรณ์ต้องรดน้ำทุก 4 ชั่วโมงค่ะ ทิ้งไว้เพียง 3 คืน เราก็จะได้ถั่วงอกตัดรากที่ปราศจากสารฟอกขาว
อยู่เป็นอาทิตย์เลยค่ะ ค่ะใส่ตู้เย็นเอาไว้อ่ะมันก็จะขาวอยู่อย่างนั้นค่ะ แล้วมันเก็บได้นานด้วยป้าก็ชื่นใจ
การหัดเพาะถั่วงอกในวันนี้ทำให้เราคิดได้ว่าการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง ถ้าเราเริ่มจากความมุ่งมั่นและซื่อสัตย์กับสิ่งที่เราทำ เพียงเท่านี้ก็สามารถยึดเป็นอาชีพที่ยั่งยืนได้